สี่หุ้นสุดสวิงนะครับแม้ว่าภาพรวมๆวันนี้อาจจะดัชนีอาจจะไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดได้นะแต่ว่าถ้ามาดูหมากเกมหุ้นรายตัวต้องบอกเลยว่าวันนี้มีเกมหุ้นต้องบอกว่าแหมเล่นได้ดุดันนะแต่กำลังเข้าสู่โหมดว่าเข้าใกล้ราคาจองนั่นเองนั่นคือตัวของ อุบลไบโอเอทานอลหรือว่า ยู บี อี นะถือว่าเป็น หุ้นสุดสวิงวันนี้ราคาหุ้นของ ยู บี อี วันนี้ปิดที่ สองบาทสามสิบแปด ตังค์นะครับเพิ่มขึ้นยี่สิบหก สตางค์คิดเป็น สิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ Big นะหรือว่า บี ไอ จี ราคาหุ้นปิดที่หนึ่งบาทเก้าสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นสิบสองสตางค์คิดเป็น สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะถือว่าเป็นตัวของ Better World Green นะครับหรือว่า บี ดับเบิลยู จี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบแปด ตังค์นะครับเพิ่มขึ้นเจ็ดสตางค์คิดเป็น แปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นั่นคือตัวของเฮงนะหรือว่า เอช อี เอ็น จี นะครับหรือว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าบาทสามสิบห้า ตังค์เพิ่มขึ้นสามสิบห้า ตังค์คิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้นะเกิดนักลงทุนฟังข้อมูลกันไปแล้วนะครับก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้มาประกอบนะในเรื่องของกราฟเรื่องของเทคนิคนะเพื่อจะใช้ ในเรื่องของกราฟนี้มาเป็น ตาชั่งวัดในการตัดสินใจในการให้น้ำหนักในการลงทุนในวันพรุ่งนี้สำหรับหุ้นของสี่หุ้นสุดสวิง สี่หุ้นสุดสวิงนะแม้ว่าตลาดจะดูน่าเบื่อนะแต่ว่าในแง่ของการเก็งกำไรรายตัวแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแหมมีความ มันหยดอย่าบอกใครนะสุดสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ เอส ที พี ไอ นะครับราคาหุ้น เอส ที พี ไอ ปิดที่ ห้าบาทยี่สิบ นะครับเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบสี่สตางค์คิดเป็น สิบหกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน สวิงตัวที่สองนะ เอส วี ที นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หกบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นแปดสิบสตางค์คิดเป็น สิบสี่จุด หกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่สามนะสารีพรินติ้งนะครับหรือว่า เอส แอล พี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาทสิบเก้าสตางค์เพิ่มขึ้นสิบเจ็ดสตางค์คิดเป็น สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับนั่นคือตัวของ พี พี Prime นะหรือว่า สาม พี นะฮะแล้วก็ M ห้อยท้ายด้วย M นะราคาหุ้นปิดที่ เจ็ดสิบเก้าสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นแปดสตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสุดสวิงวันนี้ที่ทางด้านของทีมข่าวเองมีการคัดสรรนะมานำมาเล่าสู่กันฟังในจุดนี้ในส่วนของการตัดสินใจในส่วนของการเล่นการเทรดใน วันพรุ่งนี้นะครับนักเก็งกำไรนักลงทุนฟังแล้วก็ต้องใช้ข้อมูลนะไปศึกษาหาความรู้นะดูเรื่องของเส้นกราฟ ให้ดีๆนะเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้นสี่หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะแม้ว่าแนวรบตรงเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะจะดุเดือดเลือดพล่านนะครับแต่ในส่วนของหุ้นเก็งกำไรก็บอกว่าวันนี้ก็แท็กทีมกันเล่นกันแบบว่าสนุกสนานฝุ่นตลบกันเลยทีเดียวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ ซี พี ดับเบิลยู นะครับราคาหุ้นปิดที่ ห้าบาทสี่สิบห้า ตังค์เพิ่มขึ้น หนึ่งบาทยี่สิบสาม ตังค์คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ เอ ซี ซี นะครับวันนี้ volume หนาแน่นมากๆนะครับเรียกว่าราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด ตังค์เพิ่มขึ้น สิบแปด สตางค์คิดเป็น สิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะฮะ เอ็น ซี Housing หรือว่า เอ็น ซี เอช นะครับราคาหุ้นปิดที่ สอง บาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สี่นะครับ อาร์ พี ซี นะครับวันนี้เล่นได้แซบเหมือนกันนะคือปิดที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น แปด สตางค์คิดเป็น ห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะครับเรียกว่าก็อย่าลืมไปติดตามนะเรียกว่าดูพฤติกรรมดูความเคลื่อนไหวนะครับของเรื่องราวของ กราฟดูที่ว่ามีแนวรับแนวต้านอย่างไรนะเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะนอกจากเรื่องของพื้นฐานแล้วมาประกอบในการตัดสินใจในในการเล่นของสี่หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะได้ว่าทางด้านของทีมข่าวของหุ้นอินไซด์เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะต้องบอกเลยว่าแหมมีหุ้น สี่หุ้นสุดสวิงนี่หลายๆตัวบอกว่าเล่นได้แบบว่าแหมมันเสดี่ยวแห้วจริงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ เอส วี โอ เอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สองบาทแปดสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์คิดเป็น สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนะครับคือตัวของสบายนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบหกบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง สิบเอ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะครับนี่คือตัวของ ที ดี บี นะฮะหรือว่าทหารไทยนั่นเองนะครับว่าราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น หก สตางค์คิดเป็น ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับนั่นคือตัวของทีม G นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สามบาทสามสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สามสิบสี่ สตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงเรียกว่าวันนี้หมากเกมหุ้น เรียกว่าเล่นกันแรงนะพรุ่งนี้จะแรงต่อเนื่องหรือไม่นะผมเชื่อว่าก็ต้องมานั่งเกาะติดกันหน้าจอหน้ากระดาน ช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะเรียกว่าทางด้านของ ทีมข่าวหุ้นไซด์มีการเกาะติดหน้ากระดานแม้ว่าภาพรวมตลาดวันนี้ปรับตัวลดลงแต่ก็มีหุ้นต้องบอกเลยว่าเล่นได้แบบว่า สวนกระแสนะส่วนที่ทางตลาดนะคือตัวของศรีตรังโกลฟหรือว่า เอส ที จี ที นะครับถือว่าเป็นสุดสวิงตัวแรกนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น เก้าจุด แปดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ บี ซี เอช นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น เก้าสิบ สตางค์คิดเป็น สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะครับ ซี ดับเบิลยู ซี พี ดับเบิลยู นะครับราคาหุ้นปิดที่ ห้าบาท แปดสิบห้า สตางค์นะเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับนั่นคือตัวของ ซี เอช จี หรือโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับราคาหุ้นปิดที่ สามบาท แปดสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สิบสี่ สตางค์คิดเป็น สามจุดแปด สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้นะ